สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติ จิรังดา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ผมจะนำทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม กลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกรต้นแบบของอำเภอศรีรัตนะ ก็คือกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตดาวเรืองตำบลสีแก้ว ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านประธานและสมาชิกกลุ่มเรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ ก็อยากจะสอบถามข้อมูลในเรื่องของการรวมกลุ่มความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มนี้เกิดการรวมกลุ่มได้อย่างไรครับท่านประธานครับ
ก็สมาชิกกลุ่มผู้ปลูกดาวเรืองก็ รวมกลุ่มกันได้ด้วย การส่งเสริมของกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
จากนโยบายที่การให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่
รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่เป็นแปลงใหญ่ด้วยนะครับผม
ครับ
อ่าก็คือมันคือที่มาที่ไปของของการรวมกลุ่มของเรา ก็ปัจจุบันสมาชิกเรามีกี่กี่รายครับท่านประธาน
ปัจจุบันก็สมาชิกในกลุ่มก็จะมีสามสิบรายครับ
สามสิบรายแล้วกระบวนการปลูกของเราเนี่ยนะครับ เราปลูกตลอดต่อเนื่องตลอดเลยใช่ไหมครับท่านประธาน
ครับสมาชิกก็จะมีการปลูกตลอดทั้งปีครับสลับหมุนเวียนกันไปครับในแต่ละพื้นที่
ครับ แล้วในเรื่องของการตลาดล่ะครับท่านประธานเรามีผู้มารับซื้อถึงที่หรือว่าเราส่งตลาดที่ไหนครับ
ครับก็จะเวลาสมาชิกปลูกก็จะมีการ ตัดแล้วก็มารวมกันแล้วก็จะ
ตัด รวมกัน
นำไปส่งที่ ปากคลองตลาดครับ
ปากของตลาดมีมีผู้มารับส่งมีผู้ขนส่งโดยตรง
ครับ
ที่จะรับจากกลุ่มไป
ก็มีตลาดมีมีที่ส่งที่แน่นอนครับ
แสดงว่าก็คือกลุ่มของเราเนี่ยกลุ่มส่งเสริมอาชีพของเรานี่มีตลาดรองรับแน่นอนในเรื่องของการผลิตดาวเรืองแล้วถ้าเกิดมีหน่วยงานอื่นๆหรือ พื้นที่อื่นที่มีความสนใจนะครับที่จะ เรียนรู้แล้วก็ทำอาชีพเสริมในเรื่องของการปลูกดาวเรืองเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้มาศึกษาที่นี่ได้ไหมครับท่านประธาน
เราก็ยินดีต้อนรับตลอดครับที่ที่นี่มีมีมีให้ให้ให้ดูตลอดวิธีการปลูกวิธีการดูแลการตัดการอะไรยังไงก็มาศึกษามาเรียนรู้ได้ตลอดครับ
ครับผมครับ
สมาชิกที่นี่ก็ยินดีต้อนรับตลอดครับ
ครับผมก็ในวันนี้นะครับก็เราก็ได้รู้ข้อมูลของกลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกรต้นแบบของอำเภอศรีรัตนะนะครับคือกลุ่มดาวเรือง ตำบลสีแก้วนะครับซึ่งวันนี้เราได้มาถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้ต่างๆก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการผลิตดาวเรืองนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ในในแต่ละชุมชนในแต่ละพื้นที่นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงและสมาชิกกลุ่มเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณมากครับ ครับนี่ก็คือข้อมูลของกลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกรต้นแบบของอำเภอศรีรัตนะนะครับคือกลุ่มผู้ผลิตดาวเรืองตำบลสีแก้วนะครับทุกท่านสามารถเยี่ยมชมและศึกษาหาความรู้ได้ที่
บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่เก้าตำบลสีแก้วอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษยินดีต้อนรับค่ะ